ทำทาโกยากิสูตรทำไม่ยากค่ะ หอมอร่อยมาก เครื่องก็จัดเต็มแน่นใส่วัตถุดิบที่ดีก็จะอร่อยค่ะทำแป้งทอดใส่ทาโกยากิ แป้ง ยี่สิบ กรัม แล้วก็น้ำ สามสิบ กรัมนะคะ ผสมกัน ผสมเสร็จแล้วนำไปทอดเลยค่ะ ผสมแป้งทาโกยากิ แป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งข้าวเจ้าใส่ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้กระจายทั่วกันมาทำส่วนของเหลว ใส่น้ำซุปปลาดาชิไปเพิ่มความหอมนะคะ น้ำเปล่า ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งลงไป คนผสมจนไม่เห็นเป็นแป้งเลยนะคะ ไปทำทาโกยากิเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันทา ทาขอบด้วยค่ะ หยอดเครื่องลงไปเลยค่ะ แป้งทอดที่เราทอดไว้ค่ะ เพิ่มชีสนิดหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าแป้งเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะกลิ้งแป้งให้ตะแคง เก้าสิบ องศาค่ะ พอกลิ้งครบแล้วก็เติมแป้งเทให้ล้นๆออกมาเลยค่ะ จับแป้งยัดเข้าไปข้างในแล้วก็กลิ้งลง ทาโกยากิก็ผิวกรอบนิดๆแล้วค่ะ เอาขึ้นเลยนะคะ ทำจนแป้งหมดนะคะ ถ้าอยากให้กรอบๆนะคะ ใส่น้ำมันเยอะๆค่ะ